นอกจากการลงพื้นที่เนี่ยมันมีความคืบหน้าอะไรของคดีบ้าง แล้วก็มันโยงไปหาผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนหน้านี้กี่คนนะคะ
สำหรับคดีเรื่องของการลักทรัพย์นะครับในโรงแรม ภูเก็ตบลูลากูน่านะครับนะฮะซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลบ่อผุดนะครับ อำเภอเกาะสมุยนะครับนะซึ่งจากการสืบสวนนะครับนะตั้งแต่วันที่รับแจ้งนะครับวันที่ทราบเหตุเนี่ยนะจนถึงวันนี้นะครับนะเราพบผู้ที่สั่งการแล้วนะครับนะก็คือ ผู้ที่สั่งการเนี่ยก็เป็นเป็นผู้ที่เช่าพื้นที่ดังกล่าวนะครับตั้งแต่ปีสองห้าสามสามนะฮะจนถึงหกสามสัญญาสามสิบปีนะก็คือทางผู้เช่าเนี่ยเช่าพื้นที่ดังกล่าวอาคารดังกล่าวเนี่ยแล้วก็ปรับปรุงเป็นก่อสร้างเป็นโรงแรมนะครับต่อมาเมื่อหมดสัญญาสถานการณ์โควิดนะก็เลยเเลิกไปนะครับนะ <coughs> จากการสืบสวนทำให้ทราบว่าตัวผู้เช่าเองเนี่ยนะเป็นผู้ที่สั่งการแล้วก็วางแผนร่วมกันนะครับกับกลุ่มขบวนการทั้งหมดในการเข้ามาลักทรัพย์นะทั้ง ทุกอย่างนะครับตั้งแต่ประตูหน้าต่าง บานไม้บานประตูนะบานหน้าต่างทั้งหมดนะครับรวมแล้ววันนี้ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบเจ็ดล้านกว่านะครับนะวันนี้จากการใช้เวลาประมาณ หกวันนะครับเราสามารถไล่สืบสวนจนกระทั่งทราบว่านะทรัพย์ที่ถูกทำร้ายเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็หายไป ยังแหล่งรับซื้อใดบ้างนะครับนะวันนี้เราจับกุมผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณเก้าคนนะครับนะแล้วก็วันนี้ในส่วนของแหล่งรับซื้อต่างๆนะครับนะหรือผู้ที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ยนะที่มา รับซื้อของไปเนี่ยเราทราบตัวบุคคลแล้วนะครับนะก็ในส่วนนี้จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะขยายผลออกหมายจับต่อไปนะครับนะเพื่อที่จะดำเนินคดีกับ แหล่งรับซื้อแล้วก็ผู้รับเหมาที่รับซื้อ ของโจรทั้งหมดนะครับวันนี้ก็น่าจะปิดคดีนี้ได้เนี่ยน่าจะ ปลายปลายสัปดาห์หน้านะครับนะก็น่าจะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องได้ทั้งหมดนะครับนะรวมถึงในการติดตามของกลางได้ที่เหลือนะครับส่วนทั้งหมดของกลาง ที่ติดตามได้เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องมาให้เจ้าของทรัพย์เนี่ยยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะว่าของกลางเนี่ยความเสียหายเนี่ย ของกลางที่หายไปเนี่ยมีขนาดนี้หรือไม่นะครับ